สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน ShabuGo สาขาอารี แห่งนี้ครับ ที่นี่คือร้านบุฟเฟ่ชาบูสไตล์โฮมเมดการันตีทุกเมนู อร่อยธรรมชาติไม่ใส่ผงชูรสครับ เปิดบริการมากว่า 3 ปี มี 6 สาขา ซึ่งสาขาน้องใหม่วันนี้ ก็มาพร้อมกับเมนูให้เลือกมากกว่า 70 รายการ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ อย่างเนื้อวัวโคขุนที่ขุนโดยธัญพืช หมูเกรดพรีเมียม ซีฟู้ดส่งตรงจากมหาชัย สดใหม่วันต่อวัน 3 น้ำจิ้มรสเด็ด และน้ำซุปรสแซ่บ 6 แบบ เข้มข้นกลมกล่อมจริง ๆ และพิเศษสุดสำหรับลูกค้าด้วยเมนูโฮมเมดทำเอง อย่างสาหร่ายยัดไส้ชีส หมูอมไข่ ลูกชิ้น ShabuGo เกี๊ยวกุ้ง และขนมจีบที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้น เอาล่ะครับ ความอร่อยเลิศที่ไม่จำกัดเวลายังมีอะไรอีกบ้าง แฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณเรรพีพันธ์ไป ShabuGo บุฟเฟ่กันเลยครับ
วันนี้เราอยู่กับผู้จัดการร้าน คุณวัชรเกียรติเอกธรรมรงสกุลสิริ คุณบอยขาสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบอยคะวันนี้ ShabuGo ของเราต้องอยากจะให้ทุกท่านมาชิม
ก็คือน้ำซุปของเรานะครับจะมีอยู่6แบบด้วยกันนะครับจะมีซุปดำนะครับซุปใสนะครับซุปต้มยำนะครับต้มยำมันกุ้งครับกิมจิครับเย็นตาโฟครับ
น้ำจิ้มล่ะ
มีอยู่3แบบด้วยกันนะครับน้ำจิ้มพอนสึนะครับน้ำจิ้มสุกี้ไต้หวันนะครับแล้วก็ซีฟู้ดงานะครับ
บอยจะมีอะไรบอกกับแฟนอีกจ้า
ตอนนี้นะครับที่สาขาอารีนะครับมีเมนูกว่า70ชนิดนะครับเริ่มจากเนื้อวัวก่อนนะครับจะมีอยู่2ชนิดนะครับจะมีโคขุนและหินอ่อนนะครับต่อไปนะครับเนื้อหมูของเรานะครับจะมีอยู่3ชนิดนะครับจะมีสันนอกสันคอเบคอนครับเป็นพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับส่วนถัดมานะครับเป็นซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นกุ้งสดปลาหมึกยัดไส้นะครับปลาแซลมอนส่วนถัดมานะครับทางร้านจะมีเมนูแนะนำก็คือหมูอมไข่สาหร่ายห่อชีสแล้วก็ขนมจีบสามารถมาทานได้ที่สาขาอารีเท่านั้นด้วยนะครับ
บอยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆอีกคะ
ของทางร้านเรานะครับราคา399 บาทนะครับต่อท่านเน็ตนะครับชีสไม่อั้นปลาแซลมอนไม่อั้นนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมา4จ่าย 3 31 สิงหาครับ
ถึงเมื่อไหร่จ๊ะ หรีดขอการันตีความอร่อยน้ำซุป6น้ำซุป3น้ำจิ้มให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ShabuGo สาขาอารี ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ซอยพหลโยธิน 5 หรือซอยราชครู เลี้ยวซ้าย 50 เมตร เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง ตรงไปอีก 50 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูของเราเช้าวันนี้ค่ะหมูอมไข่กับร้าน ShabuGo สาขาอารีค่ะ หมูนั้นต้องใช้สันคอนำมาบดแล้วปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยดำป่นน้ำมันหอยอย่างดีคลุกเคล้าทั้งหมดนั้นให้เข้ากันจากนั้นปั้นให้เป็นลูกกลมๆแล้วใส่ไข่แดงชายาพร้อมที่จะจุ่มลงไปในหม้อชาบูเราจะได้หมูอมไข่ที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ